สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอ เหรียญหลวงพ่อจีดนะครับวัดถ้ำเขาพลูปี 2535 นะครับ เป็นรุ่นบล็อกแตกนะครับผม นี่เหรียญรุ่นนี้ก็ ล้อพิมพ์เหรียญรุ่นแรกนะครับแต่ทำการแกะ พิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับ ด้านหน้าก็เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อจีดนั่งเต็มองค์แบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ หลังก็เป็นหลังเรียบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับใบหน้าของหลวงพ่อจีดนะครับ จดจำใบหน้าของรุ่นนี้ให้ดีนะครับ จะมีความคมชัดและมีความสวยงามมากนะครับดูนะครับรายเห็นชัดเจนนะครับ เม็ดตานะครับกลมคมชัดทั้งสองข้างนะครับ นี่แกะพิมพ์ได้มีความคมชัดลึกมากนะครับ นี่ดูนะครับจีวรนะครับคมชัดลึกมีความพลิ้วไหวนะครับ นี่ มือของหลวงพ่อนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับประสานเป็นนั่งสมาธิอยู่นะครับ นี่ฝ่าเท้าของหลวงพ่อก็ขัดสมาธิอยู่นะครับเห็นชัดเจนเลยแบบนี้นะครับ เอกลักษณ์นะครับ พื้นผิวเรียบตึงนะครับกระหนกด้านข้างมีความคมชัดสวยงามมากนะครับ นี่ขอบด้านข้างก็ปรากฏเส้นรัศมีเล็กๆด้วยนะครับ มาจากการปั๊มนะครับเรียงกับโลหะกับบล็อกนะครับ นี่ ดูนะครับ อักขระเลขยันต์รอบศีรษะหลวงพ่อนะครับนะโมพุทธายะนะครับ เป็น ตัวอักษรที่ชัดเจนมากเลยนะครับคมชัดมากเลยนะครับ นี่ ด้านบนนะครับ ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับไม่มีอะไรเขียนไว้นะครับ นี่ลักษณะเป็นล้อพิมพ์เหรียญรุ่นแรกนะครับ แกะกระหนก ขึ้นมาใหม่นะครับมีความคมชัดและมีความสวยงามมากเลยนะครับ นี่ชัดเจนมากนะครับกระหนกด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับปรากฏเส้นรอยรัศมีนะครับเห็นขอบนะ นี่นะครับก็จะเขียนว่าหลวงพ่อจีดนะครับ วัดถ้ำเขาพลูนะครับ นี่ ความคมชัดรายละเอียดชัดเจนมากเลยนะครับ นี่นะครับผม ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ หลังนะครับเป็นหลังเรียบนะครับไม่มีอะไรนะครับ แต่ถ้าเอียงสองเอียงเล่นแสงนะครับจะปรากฏเส้น เป็นเส้นขนแมวนะครับวิ่งเส้นเล็กๆวิ่งทั่วพื้นเหรียญเลยนะครับ นี่เป็นรอยเส้นรอยตะแยงนี่นะครับ เห็นอยู่ทั่วพื้นเหรียญนะครับจะมีเส้นสายฝนวิ่งนะครับ บางๆคมๆนะครับ ตรงนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับ ขอบเหรียญด้านบนนะครับจะปรากฏส่วนมากจะปรากฏเนื้อปิ้นแบบนี้นะครับ หูเหรียญนะครับ มีเนื้อเกินเนื้อปิ้นอยู่นิดอยู่มากเลยนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ นี่ มาดูขอบข้างนะครับผม ขอบข้างเหรียญก็มีการปั๊มขอบปั๊มนะครับกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่นะครับผม ฝั่งหนึ่งนะครับ ขอบข้างปั๊มนะครับกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ เจนนะครับ ตัวนี้ก็จดจำลักษณะใบหน้าให้ดีนะครับก็มีการ สร้างปีต่อๆมาด้วยนะครับแต่หลักลักษณะคล้ายนี้นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นเหรียญบล็อกแตกนะครับจะมีความคมชัดมากเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์ตั้งแต่การปั๊มเลยนะครับก็มีการขออนุญาตหลวงพ่อจีดว่าสร้าง 3,000 เหรียญนะครับ เมื่อปั๊มได้จำนวน 3,000 เหรียญก็ บล็อกก็เกิดความชำรุดขึ้นนะครับก็เป็นที่มาแห่งว่ารุ่นบล็อกแตกนะครับผม ถ้าที่พบเห็นก็มีเนื้อเงินนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงรมดำแบบนี้นะครับ ก็จำนวนสร้างประมาณ 3,000 เหรียญนะครับ ก็นับว่าสร้างน้อยหายากนะครับมีประสบการณ์ดีนะครับรุ่นนี้ นี่ส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับก็ยังไม่แพงนะครับยังอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ น่าบูชาน่าสะสมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้กับทุกรุ่นนะครับ นี่อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ แล้วพบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ